สบายดี สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็น กำลังมืดพี่น้อง สวัสดีนะคะ มาเบิ่งวิวธรรมชาติบ้านสวนพอลล่าจ้า พี่น้อง แนมไปก็เห็นแต่โคมไฟสีขาวเต็ม แนมไปทางไหนก็ได้วิวสีขาวนะคะ พื้นดินสีขาวนะจ้า บ้านสาวคนโสดอยู่คนเดียวจ้า กำลังเฮ็ดข้าวกับข้าวแล้วพี่น้อง แดดหลายมื้อแล้ว ได้หดต้นไม้แล้วพี่น้อง ได้เมื่อยแล้วจ้า ได้รดต้นไม้แล้วจ้า นี่วิวกลางคืนเป็นไดเบิ่ง สำหรับผู้ที่มักเบิ่งวิวบ้านพอลล่ากลางคืนนี่ ต้นมะกะทันก็กำลังใหญ่แล้ว เพราะมันแดดแล้ว มันแดดแล้วต้นไม้ก็เริ่มสัดแล้วบัดนี้มันอันนี้ โอ้ ต้นมะกะทันบักสูงบักใหญ่แล้ว เพราะว่าฝนตกหลายมันกะอันนี้หั่นนะ ฝนตกหลายมันกะบวม นี่ต้น เหลือสองโคมไฟยังบ่ได้ใส่ ใส่สองโคมนี่ก็สิสว่างไสวแล้วก็สิเป็นตาอยู่มากขึ้น วันนี้เป็นวันออกพรรษา แต่นางบ่ได้ไปไสดอกค่ะ นางก็นอน เมื่อวานนี่ไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้เมื่อวานนี่หานดาด กินยาแก้แพ้แหละนอน เป็นคนที่ว่า เวลาขี้เข็บแมงงอดตอดแล้วมัน นางอยากแพ้นะ เข็บแมงงอดหรือว่าพวกหานพวกตอดแตนตอด กินยาแก้แพ้ไปลงไปทีละ 2 เม็ด นอนเบิดมื้อเบิดเว็น จะบ่สนใจหยัง ปลาก็ขึ้นมากินแมงไม้เนาะ แซวๆ บรรยากาศสิประมาณนี้แหละพี่น้อง มากินข้าวนำกันได้จ้า ที่บ้านสวนเรานะคะ บ้านสวน อยู่คนเดียวพี่น้อง สิ้นเลย ถามว่าย้านบ่ เรื่องย้านนะ แต่ว่าเรื่องผีเรื่องสางนะ บ่มีคำว่าย้านอยู่ในหัว เพราะว่านะเป็นคนบ่ย้านในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่าคนน่ะก็สิย้านอยู่ แต่ว่าเฮาก็ติดกล้องวงจรทุกมุมเนาะ คันมีคนย่างเข้ามากล้องวงจรมันก็สิว่า อุ่นใจหน่อยนึง กล้องวงจรก็ได้ นี่บรรยากาศ วันนี้กินข้าวนะครับ ไปดูว่าเราทำอะไรกินกัน โอ้ย ต้นมะกะทันกำลังใหญ่เลยพี่น้อง มันอันนี้ มันได้แดดแล้ว จะได้หดน้ำได้บัดนี้ มันก็ กับข้าวเราวันนี้มีอะไรบ้าง เอาเนื้อในตู้เย็นแล้วมากินพี่น้อง กะเพราเนื้อ อันนี้นะ ของที่นางซื้อมานางสิแช่ไว้ประมาณนี้แหละ แช่แบบว่า แช่แบบเทื่อหนึ่งเฮ็ดได้กินเทื่อหนึ่งหั้นนะ อันนี้ ไข่ดาวนะคะ ข้าวสวย น้ำแดง มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน นี่จ้า สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ไข่ดาวสวยๆ แล้วก็ผัดกะเพราเนื้อ กินผู้เดียวยั่วๆ เลยค่ะ ตามภาษาคนอยู่คนเดียว อยากกินแกงหน่อไม้ เอาไปหาหน่อไม้ เอาหน่อไม้ไปขึ้น มันยามเขาเกี่ยวข้าวแล้วหน่อไม้ขึ้นเหี่ยเบิดแล้วนะพี่น้อง วิวแบบ มากินข้าวชมวิว มาเด้อ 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 อร่อย อร่อย ชอบกินไข่ดาวไม่สุก นี่ไข่ดาวไม่สุก มาเด้อเจ้า ไข่ดาวบ่สุก เวลาซื้อของมาแช่ตู้ฟรีซไว้ นางสิแบ่งพอส่ำแต่เฮ็ดกินเทื่อเดียวเนาะ แล้วเอามากินจั่งบ่เสีย แต่ว่าของใส่ตู้ฟรีซนะ เวลามันละลายน้ำแข็งกับสดคือเก่า สิบ่เสียคือตู้เย็นนะ สมมุติเนื้อโลหนึ่งก็สิได้ประมาณสี่ตอน ใส่ถุงไปถุงมัน ฟรีซไว้ แล้วเราขึ้นมากินกันสบาย มันบ่ตอนใหญ่เด้ สว่างเบิดอีก เฮือนแคมทางพอจะได้แยงรถ รถขี่ผ่าน กะเพราเนื้อเป็นชิ้นนี่ก็แซ่บจ้ะ อยู่ผู้เดียวกินหยังก็ได้ ทำเอาง่ายๆ นะ เฮือนนางน่ะเงียบสงบ บ่มีไผมาวุ่นวาย เพราะมันไกลเฮือนคน เถียงอ้ายก็อยู่พุ้น เฮือนหลังหนึ่งก็อยู่พุ้น บักไกลๆ นึง เว้ากันบ่ได้ยินดอก เอิ้นใส่ก็บ่ได้ยินดอก หมู่บ้านหลักกะเข้าไปประมาณ 500 เมตร เงียบสงบเนาะ คนได้นอนนี่จะลืมข้าวบางที เมื่อวานกินยาแก้แพ้ลงไป หานดาดแหละนางนะ คันเวลาที่เข็บแมงงอดหรือหานดาดหยัง นางสิปวดขึ้นแน่นหัวใจ นางแพ้ นางก็แพ้ 2 เม็ดนอน แล้วก็ตื่นหลัง 4 โมงแลง นอนแต่เมื่อวาน ว่ามันเงียบสงัดเด้ มันบ่ได้ยินเสียงอิหยังแบบบ้านนั้นน่ะ บ่มีหยังเสียงรบกวน เงียบกริบ เสียงรถก็บ่ได้ยิน ว่าประตูปิดตายเบิด น้องสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามจ้า อยู่ผู้เดียวก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็แก๊กกินข้าว ก็เข้าไปนอน บรรยากาศเงียบสงบ